ผมเนี่ยชอบเวลามองไปที่ไกลๆ มันทำให้รู้สึกผ่อนคลายสายตาที่อ่อนล้า เย็นนี้ก็เช่นกัน ผมขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วมองไกลออกไป จนกระทั่งสายตาของผมมาหยุดที่บ้านหลังหนึ่ง บ้านไม้เก่าๆ ที่หน้าต่างเปิดทิ้งไว้ ทั้งๆที่มันไม่ควรแต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยทำให้เขามองลอดไปในหน้าต่างของบ้านหลังนั้น ในนั้นเนี่ยเขาเห็นผู้ชายร่างใหญ่ บึกบึน ยืนเท้าเอวหันหลังให้กับหน้าต่าง ผมจ้องภาพนั้นอยู่เป็นนาที เพื่อให้แน่ใจว่าตาไม่ได้ฝาดไป ใช่เขามองเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนเท้าเอวอยู่ในบ้านหลังนั้นจริงๆ ผู้ชายคนนั้นเนี่ยยืนนิ่ง ไม่ได้ใส่เสื้อ ท่อนล่างเนี่ยนุ่งแต่โจงกระเบน เขารู้สึกว่าได้เห็นของที่ไม่ควรเห็นซะแล้วสิ เขารีบลงจากดาดฟ้า แล้วไม่พูดเรื่องนี้กับใคร แล้วหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหลายปี นานจนตัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องชายคนนั้นอีกแล้ว ระหว่างนั้นเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้ขึ้นไปที่ดาดฟ้าอีกเลย เพราะว่างานยุ่งมากๆ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็มีโอกาสกลับขึ้นไปที่ดาดฟ้า เพื่อทำในสิ่งที่ไม่ได้ทำมานาน ก็คือการพักผ่อนสายตา มองวิวรอบๆไปยังที่ไกลๆ และเมื่อเขามองเห็นบ้านหลังนั้นเนี่ย ความทรงจำอันน่าขนลุกเนี่ย มันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่า เอาล่ะ ตอนนี้มันเพิ่งจะบ่าย มันไม่น่าจะมีอะไรหรอก เขาก็ได้แต่บอกกับตัวเอง แล้วก็มองไปที่บ้านไม้เก่าๆนั้นอีกครั้งหนึ่ง หน้าต่างบานนั้นยังคงเปิดอยู่ แต่ภาพที่เห็นมันต่างออกไป คราวนี้เนี่ยเขาเห็นเป็นผู้หญิงในชุดไทย ทรงชฎาอยู่ในท่ารำ เช่นเดียวกับชายคนนั้นเมื่อหลายปีก่อน เธออยู่ท่านั้นนิ่งๆ เหมือนกับหุ่น เขาไม่รอให้ได้ยินเสียงดนตรีไทยหรืออะไรทั้งสิ้น ไม่รอให้เธอรำ ไม่รอให้ได้กลิ่นธูป ไม่รออะไรทั้งนั้น เขารีบลงจากดาดฟ้าทันที และเมื่อลงมาจากดาดฟ้าอย่างปลอดภัย เขาก็คิดทบทวนถึงบางอย่าง จนได้สมมติฐานหนึ่งขึ้นมา ซึ่งมันจะต้องพิสูจน์ วันรุ่งขึ้นเนี่ย เขาขึ้นไปที่ดาดฟ้าตั้งแต่เช้า อากาศเย็นเยือกของช่วงเช้าเนี่ย ทำให้เขารู้สึก เขากวาดสายตามองบ้านไม้เก่าๆหลังนั้นอีกครั้งหนึ่ง มองเข้าไปที่หน้าต่างบานเดิม นั่นปะไร เขาพูด ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นไปอย่างที่เขาคิดจนต้องเผลออุทานออกมา ลายทางสีดำบนพื้นสีขาว คราวนี้ผมเห็นม้าลาย อืม เค เค อุตส่าห์คาดหวังกับท่านป่านนะ เอางี้จริงดิ ถามจริง ล้อเล่นปะเนี่ย ศาลพระภูมิเหรอ ฮ่า